ข่าวด่วน ไฟลต์บินจากปานาสู่เมอร์นี เที่ยวบิน K708 เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตก สามีภรรยา CEO ของบริษัททวีทรัพย์ในเมอร์นีเสียชีวิต เหลือเพียงลูกสาวอายุ7 ขวบ
ฮะคุณเป็นใครอะ คุณก็มาขนของในบ้านเราเหรอคะ บ้านของเรา ไม่มีของมีค่าอะไรเหลือให้ขนแล้ว
เด็กน้อย คนในบ้านหนูเคยช่วยฉันไว้ ต่อไปหนู เรียกฉันว่าอาเล็กเถอะ อาเล็กพาหนูกลับบ้านเอง
ถ้า11 ปีก่อน ฉันรู้ว่าในอนาคตตัวเองจะชอบเตชิน จะกลับบ้านกับเขาอยู่ไหมนะ
อย่าขยับหัวนะ แล้วก็หลับตา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เรียบร้อย
ฮะ อืม ฮะ ฮะอเล็ก สร้อยนี้ต้องแพงมากแน่ๆ
มันเข้ากับธิดาของเราก็ต้องซื้อเลยสิ
อืม
ของขวัญบรรลุนิติภาวะสุขสันต์วันเกิดนะ
เฮ้ ขอบคุณค่ะอเล็ก อืม อืม เฮ้ อืม นะ
ไม่ต้องดื่มแล้ว
อเล็ก หนูอายุ18แล้ว โตแล้วนะ
นิดเดียวพอนะ
อืม
สุขสันต์วันเกิด
อืม อืมอืม
Can't erase memories.
ฮะ อืม
เฮ้ยค่อยๆดื่มสิ
เวียนหัวจัง
ธิดา เมาแบบนี้ยังจะกินเค้กอยู่ไหม
อืม
当四季偷偷藏你。
อเล็ก หนูจะบอกความลับให้อย่างหนึ่ง หนูชอบอาค่ะ
ฉันเป็นอาของเธอนะ
หนูแค่เรียกอาว่าอา ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันสักหน่อย
ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ ก็เลยพูดจามั่วซั่ว
อืม อืม หนูไม่ได้พูดมั่วๆนะ หนูชอบอา ต่อไปวันเกิดทุกปี หนูก็จะพูดทุกปี จนกว่าอาจะตอบรับ อืม อืม
ฉันโตกว่าเธอ10 ปี เธอจะชอบฉันไม่ได้ อย่าแม้แต่จะคิด นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะอุ้มเธอ
อเล็ก อีก2 เดือนจากนี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์จะให้ ฉันจะทำให้อารู้ ว่าฉันโตแล้ว มีคุณสมบัติอยู่เคียงข้างอาได้แล้ว อาเล็กกลับมาแล้ว อเล็ก อ๋อ
ธิดา มาทักทายเธอสิ นี่พรามุกแฟนของฉันเอง
อเล็ก มีแฟนแล้วเหรอ
ฉันก็ถึงวัยแล้ว ควรหาแฟนมาแต่งงานได้แล้ว
เขามีแฟนแล้ว
ธิดา ตอนนี้ป้าหย่าแล้ว อยู่เมืองปานาคนเดียว ชีวิตการเป็นอยู่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เรื่องมาอยู่เมืองปานากับป้าว่ายังไงล่ะ
อืม หนูได้คำตอบแล้วค่ะ แต่ว่า หนูขอเวลาอีก2 เดือน จัดการเรื่องบางอย่างก่อนนะคะ
ได้ งั้นก่อนจะมาก็อยู่กับอาเล็กไปนะ มาอยู่นี่เมื่อไหร่ ก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆแล้ว เขาเลี้ยงดูเธอมานาน ต้องขอบคุณเขาดีๆนะ
ใช่ จะติดหนี้บุญคุณเขาไม่ได้ ก่อนไปฉันจะรวบรวมเงินที่เขาเคยให้ฉันทั้งหมด แล้วเอาคืนเขาทีเดียว อเล็ก ปีนี้จะได้ฉลองวันเกิดกับฉันครั้งสุดท้ายแล้วนะ เตชิน เวลาของเรามีไม่มากแล้ว
เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
เปล่า
อีก60 วันมีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ
แค่เรื่องนิดหน่อยนะ หนูเหนื่อยแล้ว อยากพักผ่อน
하나 둘 셋 꽃잎을 떼어 내며 있다 없다 늘 버릇처럼 기다려왔어. 손이 따뜻한 사람.
ฟ้ายังไม่สว่างเลย เธอจะไปไหน วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเรียกรถยาก ขึ้นรถสิ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ชิน ธิดา เมื่อวานฉันยังไม่ทันแนะนำตัวเลย อาเธอบอกฉันว่าเธอก็เรียนวาดภาพเหมือนกัน เราสองคนสายงานเดียวกันเลย ฉันกับอาเล็กของเธอจะไปเที่ยวเมืองอันดา2-3 วัน เดี๋ยวจะไปสนามบิน ถ้ายังไงให้เราไปส่งไหม
ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่รบกวนพวกคุณเดชดีกว่า อ๋อ
ขาเป็นไงบ้าง
เอางี้ดีกว่าเธอรีบขึ้นรถเถอะเธอก็ไม่ใช่เด็กแล้วอย่าให้อเล็กเธอเป็นห่วงเลย เตชินรถสั่นมากเลยช่วยฉันทาหน่อย เร็วสิคะ
อเล็ก เธอสนุกขี้เหร่เลย
ต้อง ทาแบบนี้เหรอ นี่ ธิดาของเรา ยังไงก็สวย
อเล็กพรุ่งนี้มารับหนูหลังเลิกเรียนนะ
จะให้คนขับรถไปรับ
อเล็ก <laughs> ว่าแล้วอเล็กรักหนูที่สุด
โตขนาดนี้แล้วยังจะขี่หลังอีก
หนูไม่สนจะขี่หลังอานี่แหละ
무지개
ความอ่อนโยนของอาเคยเป็นของฉัน ตอนนี้ฉันเหมือนเป็นส่วนเกินไปแล้ว หนูลืมเสื้อกันหนาวจอดตรงนี้แหละ
อากาศหนาวขนาดนี้ เธอไม่ไปสตูดิโอ แล้วเธอจะไปไหน
หนูไปทำธุระนิดหน่อย
ดึกๆฝนอาจจะตก พกร่มไปด้วย อย่าทะเลถลาย
เที่ยวให้สนุกนะคะ
除了你给的伞，我再也没有别的借口。
เธอ พูดน้อยลง
ตายแล้ว คุณชายกลับมาแล้ว คุณชายกลับมาแล้ว
เธอกำลังทำอะไร
ของบางอย่างในบ้านเก่าแล้วเก็บไว้ก็เกะกะหนูจะเอาไปทิ้ง
เรื่องพวกนี้น่ะ ให้อัมพรทำไปก็พอ
เออฉันเองค่ะฉันเองค่ะ
ธิดา เราซื้อของจากเมืองอันดามาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ชิน ฉันคิดว่างานเลี้ยงเศรษฐีเมืองเมอร์นีเราพาธิดาไปด้วยดีไหม พอดีเลย จะได้แนะนำคุณชายอายุไล่เลี่ยกันให้ธิดาได้ทำความรู้จัก เพราะว่าธิดาก็ถึงวัยที่จะมีแฟนได้แล้ว จะให้เธอเป็นเด็กน้อยที่จะติดอยู่กับคุณตลอดไม่ได้นะคะ เธอคิดดูนะ ต่อไปถ้าฉันแต่งงานกับอาเล็กเธอ เธออยู่คนเดียวก็คงเหงาแย่
รู้แล้วค่ะ
คุณพราวมุกกับประธานเตชินเหมาะสมกันมาก กิ่งทองใบหยกเกิดมาคู่กันชัดๆเลย
นั่นนะสิ ครั้งแรกที่ประธานเตชินเปิดตัวแฟนเลย อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้
จริงสิ เคยได้ยินไหมว่า ลูกเลี้ยงตระกูลดาวรัตน์นางชอบประธานเตชิน ได้ยินว่าเคยสารภาพไปตั้งหลายรอบ
<laughs> ก็แค่หมาตระกูลดารัตตัวหนึ่ง
นั่นสิประธานเตชินกับคุณพราวมุกประกาศแล้ว <laughs> ถ้าฉันเป็นเธอ เขาเอาหน้าซุกดินหนีแล้ว ยังมีหน้าโผล่หัวออกมาอีก ใช่ไหม
ทำไมอยู่คนเดียวล่ะครับ ขอคอนแทคหน่อย ผมอยู่เป็นเพื่อนนะ
ชินคะตระกูลเตชะอยากทักทายเรา
อย่าไปฟังที่พวกเขาพูดเลย ทำตัวเองให้ดีก็พอ ขอคอนแทคหน่อยสิครับ ดื่มเหล้าเป็นไหม ผมดื่มเป็นเพื่อนนะ
ฉันอึดอัด อยากอยู่คนเดียวสักพัก
เพิ่งจะ add ไลน์กัน ก็เริ่มคุยกันแล้วเหรอ
เปล่าค่ะ อเล็ก ออกมาทำไมคะ ไม่อยู่กับแฟนด้านในล่ะคะ
ฉันกลัวเธอหิว ก็เลยเอาของกินมาให้ แต่ดูเหมือนจะไม่จำเป็นแล้ว เห็นว่าคุณชายตระกูลวรวงศ์นิสัยดี ต่อไปต้องดูแลเธอดีมากแน่ๆ
คุณป้าโทรหาหนูตั้งหาก
เธอเริ่มติดต่อคุณป้าตั้งแต่ตอนไหน
เมื่อหลายวันก่อนค่ะ ป้าบอกว่าคิดถึง ให้หนูส่งรูปไปให้ป้าบ้าง
ตอนตระกูลทวีทรัพย์เกิดเรื่อง ป้าของเธอก็ตกที่นั่งลำบาก ได้ยินว่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้วป้าเธอได้
รู้สึกหนาวจัง หนูเข้าไปก่อนนะ
บางครั้งลางสังหรณ์ของผู้หญิงก็แม่นมากนะ ธิดากลับมาแล้วเหรอ คงหิวแล้วใช่ไหม มา ฉันพาไปหาอะไรกิน
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ธิดา
ชิน มือของฉันเป็นแผล คุณให้นภัสส่งธิดาไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ ควรให้โอกาสเด็กสักครั้งนะคะ
อเล็ก
คุณธิดา ผมพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
ขอบคุณค่ะ
เย็บไป10 กว่าเข็มถ้าดูแลดีๆก็ไม่มีแผลเป็นแล้วครับ
ขอบคุณครับหมอ ไปเถอะ ได้ยินว่าตอน7 ขวบเตชินก็รับคุณไปอยู่ตระกูลดารารัตน์ยังไงซะก็ถือว่าเป็นคนตระกูลดารารัตน์ ขอผมแนะนำตัวนะครับ ผมณภัทรรูปลักษณ์หล่อเหลา ส่วนวงตระกูลก็ถือว่าเหมาะสมกับคุณ
วันนี้ขอบคุณนะคะ แต่ฉันไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบนั้น
มารู้จักกันก่อนสิ
อย่าผสมกันดื่มแบบนี้จะเมาง่าย วันนี้ฉันดูแล้วนะพัดเขาชอบธิดานะคะ น่าจะดูแลเธอได้ดี
ขอคอนแทคหน่อยสิครับ
คุณเลิกเป็นห่วงได้แล้ว
มีเอกสาร ต้องใช้ตอนประชุมพรุ่งนี้เช้า ผมขอกลับบ้านก่อนนะ
เตชิน แค่โกหกก็ยังไม่เป็น ตกลงเธอเป็นคนล้ำเส้น หรือว่าคุณที่ล้ำเส้น
อเล็กอยู่กับแฟนก็ถูกแล้ว ยังไงเดี๋ยวฉันก็ไปแล้ว
ชินเหล้าพวกเนี้ยฉันเตรียมให้คุณโดยเฉพาะเลยนะ
ดีที่เธอไม่เป็นไร
ฮะ ฮะอเล็ก